สวัสดีเพื่อนๆชาวโบรนี่ทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก และเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์พอดี ผมก็เลยอยากจะทำคลิปจัดอันดับคู่รักสุดหวานแหววใน My Little Pony กันนะครับผม โอเค จะมีคู่ที่คุณคิดไว้หรือเปล่า หรือว่าจะมีคู่ไหนโดนใจคุณบ้าง ไปรับชมคลิปเลยครับผม แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เอาแค่คู่รักแบบคู่รักที่เขาแบบเห็นกันเห็นกันชัดๆเลยว่าเขารักกันเขาเป็นแฟนกันนะ ผมจะไม่รวมแบบคู่จิ้นนะ คือถ้าคู่จิ้นเนี่ยผมจัดแยกไปอีกคลิปนึงแล้วกันนะ ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงสักเออ หนึ่งร้อยไลค์อ่ะกูก็ไม่น่าถึงนะแต่ลองดูแล้วกันขอสักร้อยไลค์ครับผมถ้าถึงเนี่ยผมจะทำแบบคู่จิ้นแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเค มาที่อันดับที่เจ็ดก่อนเลยครับผม อันดับที่เจ็ดได้แก่ ไลร่าและบอนบอนก็คู่นี้นะผมเป็นตัวละครประกอบฉากเฉยๆนะ แต่ว่าก็เป็นคู่รักที่ผมว่าน่ารักดีนะ ก็คือเขาเป็นคู่รักเลสเบี้ยนกันนั่นแหละครับผมก็คือเป็นหญิงกับหญิงนะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับผมถึงจะเป็นตัวละครประกอบประกอบฉากก็เถอะแต่ว่ามันมันน่ารักอะเออเวลาเห็นเขาแบบเดินผ่านฉากมากอดกันกินข้าวด้วยกัน และสุดท้ายตอนจบเขาก็แต่งงานกันแล้วนะ ผมก็ผมว่าน่ารักดีนะเออครับผมและในเวอร์ชัน Equestria ผมว่าสวยมากครับผมผมว่าสวยมากเลยแหละ ผมก็เลยขอจัดไว้ที่อันดับที่เจ็ดละกันครับผม อันดับที่หกได้แก่ Shining Armor และ Cadence นั่นเองนะครับผมหลายๆคนอาจจะอ้าปากค้างว่าแบบฮะคู่นี้นะอยู่อันดับหกบ้าเปล่าไอ้ชาย ก็อย่างที่บอกไปครับผมว่ามันคือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ในความมุมมองผมอะผมรู้สึกว่าคู่เนี้ยถามว่ามันน่ารักไหมมันก็น่ารักมันก็มีความรักมีความซึ้งอยู่ แต่ผมมองว่ามัน ถ้าเทียบกับคู่อื่นผมว่าคู่นี้มันยังไม่ได้มีแบบโมเมนต์มากขนาดนั้นนะผมจะผมจะนับที่แบบโมเมนต์ความสัมพันธ์ของคู่นี้ของคือคู่นี้มันเปิดมาปุ๊บมันก็แต่งงานกันเลยนึกออกปะคือมันไม่ได้แบบเห็นฉากว่าเขาแบบแบบความสัมพันธ์ยังไงบ้างก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันก่อนที่จะแต่งงานกันเขาทำอะไรกันมาบ้างนะผมคือเราไม่เห็นตรงนั้นไงแต่ความรักของทั้งคู่นี้ก็ถือว่าหวานแหววใช้ได้เลยครับผมจากการที่ทั้งคู่นั้นรักกันจนสามารถใช้พลังของความรักนั้นปราบเชลลิงได้ทั้งกองทัพเลยครับผมถือว่าเป็นความรักที่ทรงพลังมากๆครับผมแล้วก็น่ารักดีด้วยครับผมและผมก็ชอบตัวละครเคเดนซ์ด้วยนะก็เลยเอาไว้ที่อันดับหกแล้วกันครับผม อันดับที่ห้า Big Mac Intosh และ Sugar Bell นั่นเองนะครับผม คู่นี้ผมถ้าใครดูในเรื่องคือจะมีโมเมนต์กันเยอะมากครับผม ตั้งแต่ Big Mac ไปจีบเธอนะผมคือเธอเนี่ยเป็นเอ่อคนหนึ่งในหมู่บ้านของ Starlight ในหมู่บ้านเก่าครับผมของ Starlight นะ แล้ว Big Mac อะคือเหมือนแอบชอบเธอก็เลยแบบแบบแบบอ้างเอาแอปเปิลไปส่งบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่าเธอก็จะมีก็จะมีใจให้ Big Mac เหมือนกันนะก็เลยแบบกุ๊กกิ๊กกันมาเรื่อยๆครับผมแล้วสุดท้ายก็แบบ Big Mac ก็บอกบอกรักเขาไปแล้วก็สุดท้ายเขาก็ได้กันไม่ใช่ไม่ใช่ดิหมายถึงเขาก็แบบเป็นแฟนกันลงเอยกันแล้วก็ได้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีลูกกันหนึ่งคนด้วยนะซึ่งลูกเขาชื่อชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันฮะใครรู้บอกด้วยแล้วกันคือผมไม่รู้ชื่อจริงๆครับผม บอกเลยว่าโมเมนต์ทั้งคู่นี่คือมันแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆครับผมความรักนี่คือแบบสุดโต่งมากครับผมคู่นี้หวานแหววกันมากๆครับผมก็เลยเอาไว้ที่อันดับห้าแล้วกันครับผม อันดับที่สี่ พิงกี้พายและชีสแซนด์วิช คู่นี้ครับผมมันเริ่มจากการที่ทั้งคู่เป็นคู่กัดกันมาก่อนนะผมจากการที่เหมือนชีสแซนด์วิชเนี่ยเขามาแย่งงานของพิงกี้ครับผมก็คือมาเป็นตัวตลกแทนพิงกี้ครับผมก็เลยแบบเกิดการเหมือนปะทะคารมกันมีศึกกันอะไรประมาณนี้ครับผมสุดท้ายทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันเป็นแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะผมแต่จากนั้นก็คอยช่วยเหลือกันมาเรื่อยๆครับผมจุดจุดสุดท้ายก็ได้มีลูกกันหนึ่งคน คือ moment ของคู่นี้มันอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากเท่าในซีรีส์นะ แต่ถ้าเป็นใน comic version เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสุดโต่งมากครับผม ขอบคุณช่อง Peepo plus ที่เอามา spoil นะผมเพราะงั้นผมคงไม่มีทางรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนครับผม และสุดท้ายคู่นี้เขาก็ได้มีลูกกันหนึ่งคนที่มีชื่อว่า ลิวชีสเป็นลูกชายครับผมซึ่งผมมองแวบแรกนึกว่าผู้หญิงนะแต่พอไปอ่านวิกิจริงๆอ้าวเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยคือแบบ คือหน้ามันแบบมันหวานมากหน้ามันแบ๊วมากครับผมนึกว่าผู้หญิงอะแล้วยิ่งสีตัวมันแบบเหลืองๆชมพูชมพูด้วยอะมันแบบโอ้โห เป็นผู้ชายได้ไงวะเนี่ย และคือตอนสารภาพรักของทั้งคู่นี่คือมันแบบมันกินใจนะคือมันเป็นแบบการสารภาพรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักอะนึกออกปะคือบทสนทนาของคู่นี้ตอนที่เขาสารภาพรักกันน่ะมันไม่เชิงสารภาพรักไม่รู้เหมือนกันนะผมคือมันแบบสนทนาแบบกันประมาณนี้ครับผมขอเอาภาพจากช่อง Peepo plus หน่อยแล้วกันเพราะว่าถ้าผมเอามาพากย์เองมันจะห่วยครับผม
ต่อมานะคะพิงกี้พายก็พยายามที่จะสารภาพบางอย่างในใจออกไป ให้ชายหนุ่มได้ฟัง โดยเริ่มจากการที่ยอมรับว่าเธอเนี่ยทำตัวแปลกๆไปชีสเองนะคะก็บอกว่าเขารู้สึกแปลกๆกับพิงกี้พายเช่นกัน แต่แปลกในทางที่ดีนะ พิงกี้พายนะคะจึงมีความมั่นใจและกล้ามากขึ้น ก่อนที่จะสารภาพว่าเธอชอบหัวเราะมากๆ และคิดว่าเสียงหัวเราะของเธอนั้นเจ๋งกว่าชีสแน่นอน แต่มันจะดีกว่านะ ถ้าเธอได้หัวเราะกับเขา ถ้าเราได้หัวเราะด้วยกัน ซึ่งชีสเองนะคะ ก็เห็นด้วยและมีความรู้สึกแบบเดียวกับพิงกี้พายเลย ทั้งสองนะคะ เดินออกไปพร้อมเรื่องตลกที่ทำให้พวกเขาเนี่ยหัวเราะร่วนร่วมกัน ในขณะที่การผจญภัยของพวกเขานั้นกำลังจะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้โหโคตรน่ารักอ่ะมันก็เลยขอจับไว้ที่อันดับที่สี่แล้วกันครับผมอันดับที่สาม Twilight Sparkle และ Flash Sentry นั่นเองครับผม คือคู่นี้จะบอกว่าเป็นคู่รักก็พูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่เพราะว่าคู่นี้เขาก็ไม่ได้ลงรอยกันนะผมแต่ก็โมเมนต์ของคู่นี้มันโดนใจมากจนผมขอใส่เข้ามาในหมวดหมู่คู่รักเลยแล้วกันนะครับผม ก็คู่นี้มันเริ่มจากการที่ Twilight นั้นตาม Sunset Shimmer ไปเนื่องจากเธอนั้นขโมยมงกุฎของ Twilight ไปแล้วก็ตามไปที่โลกมนุษย์นะครับผมจากนั้นก็ได้เจอกับ Flash Sentry แล้วก็เหมือนแบบกุ๊กกิ๊กกันเหมือนแบบแอบปิ๊งปิ๊งกันอยู่นิดๆหน่อยครับผม แล้วก็ตัว Flash เนี่ยเขาก็ได้ชวน Twilight มาเต้นรำด้วยกันในงานนะ อันนี้ไม่เรียกเต้นกันจริงๆเหรอวะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักต่อกันมาเรื่อยๆครับผมในภาคต่อๆมานะแต่ก็นั่นแหละครับผมมันคือความรักของคนสองโลกนะคือมันแบบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับผมคือนึกออกปะคนสองโลกแล้วคือเหมือนเป็นแบบคนละสปีชีส์ด้วยถ้ามันอยู่คนละโลกกันนะเออ เสียดายนะที่เขาไม่ได้เอา Equestria Girls มาต่อยอดให้มันแบบไกลกว่านี้ครับผมผมอยากมี moment moment ของแบบคู่นี้แบบอีกเยอะมากอะอย่างเช่นแบบให้แฟลตไปเยือนโลกโพนี่อะไรอย่างเงี้ยคือให้แบบไปอยู่ในโลกโพนี่แล้วก็เจอทวายไลท์อีกรอบนึงแล้วก็เหมือนแบบมี moment กันกุ๊กกิ๊กกันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าจะน่ารักดีเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ก็น่าเสียดายครับที่มันไม่เกิดขึ้นนะผมแต่ยังไงซะคู่นี้ก็ทิ้งไว้ซึ่งความรักและความหวานแบบที่เราจะไม่มีวันลืมเลยครับผมก็เลยขอจัดไว้ที่อันดับที่สามแล้วกันครับผมอันดับที่สอง ไบรท์แม็กและแพรบัตเตอร์ ก็คู่นี้ผมจะเรียกว่าตัวประกอบไปเลยก็ได้นะเพราะว่าทั้งเรื่องอะโผล่มาแค่ตอนเดียวไม่สิต้องบอกว่าโผล่มาประมาณสองตอนแต่ตอนที่สองที่มันโผล่มาเนี่ยมันโผล่มาประมาณไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำมึง แต่ถึงจะโผล่มาแค่ตอนเดียวมีบทบาทแค่ตอนเดียวก็เถอะแต่ว่าบอกเลยว่าความรักที่มันโดนใจมันแบบซื้อใจผมมากๆเลยครับผมอย่างที่หลายๆคนที่อาจจะไปดูคลิปจัดอันดับของผมมาแล้วนะที่ผมชอบตัวละครเนี่ยจะรู้ว่าผมชอบสองตัวละครนี้มากครับผมเพราะว่าความรักของเขาเลยนะ มันเริ่มจากการที่ทั้งคู่นั้นเป็นสองครอบครัวตระกูลคนละตระกูลกันนะผมก็คือตัวไบรท์แม็กเป็นของครอบครัวแพรแพรอะไรวะแอปเปิลดิกูจำสลับกันขอโทษ ไบรท์แม็กเป็นของครอบครัวแพรส่วนแพรบัตเตอร์เป็นของครอบครัวแพร ทุย ไบรท์แม็กเป็นของครอบครัวแอปเปิลส่วนแพรบัตเตอร์เป็นคนของครอบครัวแพรเออถูกสักที นั่นแหละครับผมคือทั้งคู่เนี่ยเขาแอบปิ๊งกันตั้งแต่เด็กเลยครับผมตั้งแต่ยังแบบแบเบาะเลยนะอันนี้เรียกว่าแบเบาะได้ไหมก็แบบโตมานิดหน่อยแต่ว่าก็แบบยังเล็กอยู่อะเออ แล้วหลังจากนั้นไบรท์แม็กกับแพรบัตเตอร์ก็แบบมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอยู่มากมายครับผมอย่างเช่นชวนกันออกไปเดทกันบ้างแอบหนีกันไปเดทกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปปิกนิกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม และไบรท์แม็กก็จะคอยช่วยเหลือแพรบัตเตอร์อยู่ตลอดเวลาเลยครับผมอย่างเช่นตอนที่แพรบัตเตอร์เนี่ยเขาเหนื่อยจากการแบบถอดอันนี้มันคืออะไรถอดรากถอนรากสักอย่างหนึ่งครับผมทำไมไบรท์แม็กถึงขั้นยอมแบบหนีออกมาจากแบบบ้านตัวเองแล้วเพื่อมาช่วยแพรบัตเตอร์ถอนรากเลยครับผมคือโอ้โหบอกเลยว่าบอกเลยว่าสุดยอดเกินหน้าเกินตามอะไรหนุ่มคนนี้ครับผมเออลืมเล่าไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองครอบครัวนี้ตอนแรกเขาไม่ถูกกันครับผมคือเขาแบบเป็นเหมือนเป็นคู่แข่งกันประมาณนี้ทำให้แบบความรักของสองคนนี้เขาเลยไม่กล้าที่จะบอกแบบครอบครัวเขาว่าเขารักกันนะครับผมจนกระทั่งครอบครัวแพรเขาตัดสินใจที่จะย้ายออกไปเพื่อหนีจากครอบครัวแอปเปิลนะผมทำให้แพรบัตเตอร์เนี่ยเสียใจมากไบรท์แม็กเลยตัดสินใจที่จะขอแพรบัตเตอร์แต่งงานซะเลยครับผม แต่สุดท้ายก็โดนจับได้ว่าเขานั้นแอบรักกันนะผมและแพรบัตเตอร์ก็ขอให้พ่อเธอนั้นอยู่ด้วยกันนะผมแต่พ่อเขาไม่ยอมก็เลยแบบทิ้งแพรบัตเตอร์ไว้ที่นั่นเลยครับผมทำให้แพรบัตเตอร์ก็เลยอยู่กับไบรท์แม็กไปนะ แล้วก็มีลูกกันสามคนเลยครับผมนั่นก็คือบิ๊กแม็กแอปเปิลแจ็คแล้วก็แอปเปิลบลูมนั่นเองนะครับผม และสิ่งที่หวานที่สุดของคู่นี้เลยเลยก็คือเพลงครับผมเพลงของคู่นี้มันแบบมันซื้อใจผมมากมันโดนใจผมมากเลยเพลงเนี้ย
เราห่างกันไกลไม่ว่าทางไหน แต่เธอคือที่หนึ่งในหัวใจ ต่อให้ยากและลำบากเส้นทางยาวไกล อย่าโทษกันเลย หากว่าฉัน ตกหลุมรักเธอเพราะเธอคือคนสำคัญ
และทั้งคู่ก็ได้หว่านเมล็ดลงครับผมเป็นเมล็ดแอปเปิลกับเมล็ดแพรนะทำให้เกิดเป็นต้นไม้ที่สวยงามมากๆเลยครับผมโอ้โหซึ้งกินใจมากครับผมคู่นี้ และคู่นี้ผมพูดนานกว่าคู่อื่นด้วยนะ <laughs> คือบอกเลยคู่นี้ผมอวยมากครับผมก็เลยเอาไปเลยอันดับที่สองเลยครับผม และอันดับที่หนึ่งอันนี้บอกเลยว่าส่วนตัวมากๆครับผมผมขอยกให้กับเซเลสเทียและซอมบราเฮ้ยไม่ใช่ผิดรูป นี่คนนี้ต่างหากครับผมซอมบรานะ เพราะซอมบราที่ผมหมายถึงก็คือซอมบราโลกคู่ขนานกันนั่นเองนะครับผมต้องขอเล่าเกริ่นมาก่อนสักนิดนึงครับผมก็คือ อย่างที่รู้กันว่าในโลกแบบเวอร์ชันปกติแอนิเมชันเนี่ยมันก็คือจะมีกระจกที่ทะลุไปโลกมนุษย์ได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือกระจกเหมือนกันแต่ว่าเป็นกระจกที่เหมือนแบบโลกคู่ขนานที่มันเหมือนแบบคู่ขนานจริงๆอ่ะที่แบบในโลกนั้นอ่ะเซเลสเทียเป็นตัวร้ายแต่โลกหลักเนี่ยเซเลสเทียเป็นตัวดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งโลกนั้นซอมบ้าก็เป็นตัวดีครับผมและทั้งคู่ก็เหมือนแบบประจนภัยเหมือนหลุดไปในกระจกนั้นพร้อมกับเออ Star Swirl ใช่ไหมแล้วก็เลยแบบแอบรักกันแอบปิ๊งปิ๊งกันกุ๊กกิ๊กกันมานานๆนะครับผมคือไอความนานเนี่ยมันคือนานจริงๆครับผมคือก่อนที่ทไวไลท์จะเกิดซะอีกอะคือความหวานความโรแมนติกของคู่นี้นี่คือมันสุดโต่งมากครับผมผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มาเห็นอะไรอย่างนี้จากเจ้าหญิงเทเลสเทียเลยนะแต่ก็เหมือนเดิมครับผมมันก็เหมือนคู่ของทไวไลท์เลยครับผมก็คือความรักระหว่างคนสองโลกมันก็นั่นแหละย่อมแบบเป็นไปได้เป็นไปได้ยากครับผมใครอยากรู้เรื่องราวว่ามันเป็นยังไงนะผมไปดูคลิป spoil ของ Peepo Plus ได้เลยครับผมอันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมไม่ได้สปอนเซอร์นะผมโปรโมทให้เองเลยนะเนี่ยเพราะว่าผมชอบจริงๆครับผมเรื่องราวนี้และผมชอบดูช่องพี่เขาด้วยนะครับผมเพราะถ้าไม่มีช่องพี่เขาคลิปนี้คงไม่เกิดอย่างแน่นอนครับผม <laughs> แต่บอกเลยว่าแบบเตรียมภาชนะไว้ดีๆแล้วกันนะผมบอกเลยว่ามันมันซึ้งมันแบบมัน <laughs> อธิบายไม่ถูกครับผมบอกเลยว่าโอ้โห เอาเป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคู่รักของเราเจ็ดคู่ในวันนี้นะผมมีคู่ไหนโดนใจกันบ้างก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับผมหรือถ้าใครมีคู่ที่แบบตัวเองแบบชอบเป็นการส่วนตัวก็เมนต์มาได้เช่นกันครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด sub มาด้วยกันนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้สวัสดีครับ